สั่นจั่งใดมันก็บ่ลงจ้าพี่น้อง เมื่อกี้นักท่องเที่ยวคนนั้นน่ะ มาสั่นเอาบักฮุ่งสุกหน่วยนั่นน่ะ มันหยาบจ้ะ มันบ่ลง สั่นจั่งใดก็บ่ลง สวัสดีค่ะพี่น้อง มื้อนี้พาพี่น้อง ยายนงพาพี่น้องมาเข้าป่าบักฮุ่งจ้าพี่น้อง มาชมบักฮุ่งป่าค่ะ ป่าบักฮุ่ง บักฮุ่งป่า <laughs> มะละกอป่าจ้าพี่น้อง จ้า เบิ่งได้ค่ะ ต้นสูงสูง มะละกอป่า ป่าใหม่จ้าพี่น้อง ป่าใหม่เด้อจ้า มื้อนี้ มื้อนั้นป่าคนละป่าจ้าพี่น้อง มื้อนี้มาพ้ออีกป่าจ้า อยู่ในป่า อยู่ในป่า อยู่ในเขาเลยจ้าพี่น้อง เบิ่งจ้า ดกดกค่ะพี่น้อง เบิ่งนี่ มีแต่เสียงนกเสียงกา อยู่ในหลืบเขาเลยจ้าพี่น้อง นี่อันนี้อยู่ตีนเขาจ้า นี่ตรงป่านี่อยู่ตีนเขาจ้า ขึ้นไปหั้นก็เป็นเขาจ้าพี่น้อง จ้า ดกคักดกแน่จ้าพี่น้อง เบิ่งหน่วยบักฮุ่งแน่ ดกอีหลี ดกขนาดเลย เบิ่งจ้า เบิ่งจ้าพี่น้อง เบิ่งนักท่องเที่ยวเขาสั่นเอา นั่นเขากำลังลักบักฮุ่งจ้าพี่น้องนั่น พากันสั่นเอาสองคนผัวเมียนั่น สั่นเอาบักฮุ่งให้มันหล่นลงแล้วก็เก็บเอา อันนี้คือบักฮุ่งป่าจ้ะ อุ้ย หล่นปุกปักปุกปักลงแล้ว ค่ะ ฝรั่งสองคนผัวเมียนะ สั่นเอาหน่วยสุกมันบ่ เบิ่งแน่จ้า เอา สั่นเอา มันสิหล่นบ่ บ่มีเจ้าของจ้าพี่น้อง มันอยู่ในเหว อยู่ในป่าเลยจ้า บักฮุ่งป่า มะละกอป่าจ้ะ ไม่มีเจ้าของนะคะ ใครอยากเอาก็เอา นักท่องเที่ยวเขามาเขาก็เก็บเอาจ้ะ นี่จ้ะ แต่ละต้น แต่ละต้นเบิ่งแหน่จ้ะพี่น้อง พาพี่น้องมาชมบักฮุ่งป่าจ้า มะละกอป่าจ้า อยู่ในหุบเขาหุบเหวนี่จ้ะพี่น้อง นี่จ้ะ เมื่อกี้สองคนผัวเมียนักท่องเที่ยวนั่นเขาก็สั่นเอาเมื่อกี้นี่จ้ะ ได้สองสามหน่วยอยู่ เขาเขย่าต้นมันเอาเมื่อกี้นี่ ดกคักดกแน่เนาะจ้ะพี่น้อง เบิ่งนี่ สะออนจ้า เบิ่งนี่พี่น้อง เบิ่งสอง เบิ่งสามต้นนั่น สี่ต้นนั่นเนี่ยจ้ะ นี่ ป่ารกฮกเด้ค่ะพี่น้อง แต่ว่ามันมีทางย่างอยู่จ้ะ แต่ว่าเข้าไปในป่ามันฮกจ้ะพี่น้อง แต่ว่ามีทางย่างจ้ะ มันเป็นป่าที่นักท่องเที่ยวมาไฮกิ้งเนาะจ้ะเนาะพี่น้อง นี่จ้ะ มีทางเดินเนาะจ้ะ ตรงนี้แต่ละต้นแม่จ้ะพี่น้อง ตรงนี้ ต้นนี้จ้ะพี่น้อง เบิ่งนี่ หน่วยกลมๆ ป้อมๆ บักฮุ่งป่าน่ะ เป็นตาตำบ่แซ่บดอกจ้า แต่ว่าอาจสิแซ่บ อาจสิกินสิบ เอ้ย กินดิบ เอ้ย กินสุกแซ่บจ้าพี่น้อง ถ้ากินดิบ อันตำน่าสิบ่แซ่บ เบิ่งหน่วยมันแล้วเนาะ นี่จ้า พุ้นน่ะ มีตั้งแต่ต้นบักฮุ่งล้วนๆ เลยจ้าพี่น้อง ป่าบักฮุ่งป่าทั้งนั้นจ้า คลิปนี้ก็พามาเบิ่งบักฮุ่งป่าในป่าค่ะ มะละกอป่าต่างแดนจ้ะพี่น้อง ค่ะ เจอกับยายนงใหม่คลิปหน้าเด้อจ้ะเด้อ สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย